แม่หน้าเข่งอยู่กำลังตึงจมูกกับตา คุณแม่ฮะ
สวัสดีค่ะแม่นกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิด 24 ปีของลูกชายค่ะขอบคุณ FC ขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณ แม่ๆที่เอ็นดูบิ๊กนะคะ สิ่งที่ผ่านมา อาจจะมีดีใจเสียใจแต่นั่นคือ มนุษย์โตขึ้นทุกวันนะคะและขอให้ลูกมีแต่ความเจริญ ความรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้ประสบความสำเร็จวันนี้แม่ไม่มีอะไรให้ แม่มีแต่ความหวังดีและความรัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณแม่นกด้วยนะคะ สิ่งที่แม่ให้คือกำลังใจแล้วก็ให้ชีวิตนะคะเรียนเชิญพ่อรอดค่ะ
ครับผมก็ สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิดแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ตั้งใจทำงานอยู่ในทีมงานใจเย็นๆแล้วก็ ขอให้มีความสุขตลอด แล้วก็ให้ FC รัก บิ๊กทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณพ่อรอดด้วยค่ะลำดับ